ฮัลโหลทุกคน วันนี้ดิฉันมาผจญภัยกับ พี่หมูหมูสวรรค์อีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพาพี่หมูไปหาหมี <laughs> แต่ก่อนอื่นที่เราจะพาพี่หมูไปหาหมีได้เราต้องพาพี่หมูไปซื้ออาหารหมีก่อน <laughs> เรากำลังจะไปแวะซื้ออาหารหมีซึ่งที่ที่เราจะไปนั้นเขาบอกว่าเรามีหมีเด็กพี่หมูค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ เขามีหมีเด็กแล้วก็เขาอยากได้นม เราก็เลยดูว่ามีนมให้เราซื้อไหมเราซื้อไปฝากน้องหมีเด็กๆ แล้วก็หมีใหญ่เดี๋ยวซื้ออาหารกับข้าวสารเหมือนเดิม เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปพบ้กันที่ช้อปปิ้งค่ะ
ได
ใหญ่
เดี๋ยวขับรถก่อนจ้า
ขับรถค่ะ <laughs> เราช้อปปิ้ง อาหาร อ่าเม็ดนะคะ เอาไปส่งน้องหมีนะคะ โดยพี่หมูนะคะ <laughs> เราจะไปซื้อข้าวสารด้วย อยู่ไหนอะ อยู่ไหน สาเหตุที่เราต้องซื้อข้าว เพราะว่าเขาจะเอาข้าวคลุกกับอาหารสัตว์ หุงก่อน <laughs> เขาจะเอาข้าวหุงคลุกกับอาหารสัตว์ให้น้องหมีกิน เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะซื้อข้าวแบบไหนค่ะ พี่หมูตามมาค่ะ อืม นี่ค่ะ นี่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  ชมหน้าข้าวของและผู้ใจบุญของเราในวันนี้ <laughs> แข็งแรงแล้วเพราะว่าไปพิลาทิสมาสามารถแบกได้
ปีนป่ายมา
ในหลายโล ปีนผ้ามาเหรอคะ
ไม่ยังไม่ปีนยังไม่ปีน
<laughs> ไปค่ะ ซื้ออาหาร ให้หมีแล้ว ต้องซื้ออาหารให้คนด้วย
งานคนด้วย
หิว เดี๋ยวกาแฟก่อนเพราะเรายังไม่ตื่น ไปค่ะ
จริง
ต้องการกาแฟ ฟ้าสวยมาก ได้ออกต่างจังหวัดบ้าง สบายใจ ตอนนี้นะคะ ดิฉันกับพี่หมูกำลังจะเป็นผู้ประสบภัย เพราะว่าเอ่อเราอะดูแล้วว่าบ้านหมีอะปิดบ่ายสามแต่ดิฉันจำผิดว่าเป็นบ่ายสี่และตอนนี้บ่ายสอง
จริง ตอนนี้ก็เหยียบตีนหมีเลย
บ่ายโมงครึ่งพี่หมูก็คือเหยียบอยู่ เราก็จะไม่รบกวนการเหยียบของพี่หมูให้เขาเหยียบต่อไป ดูซิว่าเราจะถึงบ้านหมีกี่โมงแต่คิดว่าทันทันอีกสิบกว่านาทีใช่ไหมพี่หมูจะถึงแล้ว
ทานหนึ่งแบบประมาณสิบสอง
เออเพราะว่าเขาปิดบ่ายสามแล้วเราก็ซื้อแบบเนี่ยสัพพะข้าวของใดๆมาแจกน้องหมีมีอาหารสัตว์กับมีข้าวสารเนาะแล้วเราก็พาพี่หมูมาเจอมหากรรมหมีโอลงลงอุโมงค์
เขาจะน่ากลัวไหมอ่ะ
ไม่น่ากลัวเขาตัวใหญ่ๆแต่ว่าเขาน่าจะใจดีเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จักเพื่อนที่มีชื่อมากมายพี่หมู เอออ่าปล่อยพี่หมูขับรถไปค่ะพี่หมูเขากำลังเหยียบอยู่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันที่บ้านหมีค่ะ เรามาหาหมี ทั้งหลายทั้งมวล เย่ คุณพี่เขาก็มารับ ยกไหวเหรอคะสุดยอดค่ะ <laughs>
จะถ่ายรูปไหมคะ
ได้ค่ะ อุ้ยพี่ยกไหวไหมคะสู้ๆค่ะ <laughs> สุดยอดขอบคุณค่ะ อืม ก่อนที่เราจะให้อาหารหมี เราให้อาหารพี่หมูก่อน
<laughs> ไม่ไหวมึงไม่กินอ่ะ
<laughs> หิว ก็คือเมื่อกี้เราไปเอาตะกร้านี้มาจากที่เราเอาอาอาหารสัตว์กับข้าวสารเนาะไปให้พี่เขา พี่เขาก็เลยบอกว่าเราสามารถให้อาหาร น้องหมีในบ่อแบบนี้ได้เขาให้มานะคะ ก็เลยถามเขาว่าเนี้ยคือโยนลงไปได้เลยไหม เขาบอกว่าให้โยนแต่อาหารแล้วให้เอาตะกร้าไว้ <laughs> ก็ก็เนี่ยน้องกินโฮลวีตด้วย
น้องโฮวีนะจ๊ะ
เอออ่ะพี่หมูอิ่มหรือยังคะเราจะได้ไปให้หมีกันอ่ะงั้นอ่ะพี่หมูช่วยหน่อยค่ะ
ไป เดิน
ไปค่ะ เราอยู่กันที่ ที่ไหนคะพี่หมูอ่านป้ายค่ะ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย สถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่าบางละมุงจริง
สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงส่วนสามค่ะ ที่นี่คือ บ้านใหญ่ของน้องหมี หมีควายหมีหมาอ่ะเรามาดูกันว่าที่นี่หมี หนาแน่นขนาดไหน อิงเคยมา น่าจะห้าหกปีที่แล้วค่ะ เรามาดูกันว่าน้องตัวเดิมๆยังอยู่ไหม
อืม
ไป
อ๋อพวกนี้คือรั้วไฟฟ้าเหรอ
พี่หมูดูตื่นเต้น พี่หมูดูตื่นเต้นกับหมี มันจะมีส่วนที่เป็นรั้วไฟฟ้า
อ๋อเหรอ
พี่หมูช็อกปึ้งอย่างนี้เลยนะ
จริงน่ากลัวมาก
เคยถามเจ้าหน้าที่เขาว่ารั้วไฟฟ้าเนี่ย พี่แบบกันหมีได้จริงไหม เขาบอกหมีสะดุ้งนะครับ แล้วคนจะเหลืออะไร
อืม กันหมีเนาะ
ไป ใช่ไปค่ะ อืม เขาบอกชื่อมีสุกกับโบโซ ตัวนี้น่าจะ ขอดูก่อน ขอดูหน้าก่อน ชื่ออะไรนะอ่านี่ไงสองตัวนี้ โอ้โห บิดขี้เกียจ พี่หมูจะให้อาหารหมีค่ะ ไปค่ะ หมีจะกินขนมปังไหม น้องมาดูกัน ปัง อุ๊ย โดนตัวเขาด้วย เขารู้ไหมนะ เขารู้ไหมนะ ว่าเราให้อาหารเขาอยู่
อืม
เมื่อกี้โยนไปหนึ่งชิ้นแล้วเขากิน อุ๊ย นี่ไงกลับมากิน โอ้ยดีใจจังเลยพี่หมู
อืม โอ้
น้องกินโฮลวีต
จริงแล้วดูเราสิ
พี่หมู happy
เรากินอะไร
<laughs> ปังไส้กรอก นี่น้องหันมาสบตา น่ารักเนาะ
อืม อ๋อเขาเปิดไว้ตลอดเลยเหรอไฟฟ้าเนี่ย
ลองไหมล่ะคะ ลอง test ไหมคะ <laughs> ว่า แตะแล้วจะเป็นอย่างไร ปัง <laughs> เฮ้ย <laughs> ในนี้ก็คือมีกวาง มาเดิน ในนี้มีกวางมาเดินประหนึ่ง เป็นสวนเดินเล่น สวน มฤคทายวัน <laughs> เออ
เดินเป็นบ้านเลย
อ่ะ เราเข้าไปดูในนี้ได้นะคะ น้องหมีที่อยู่ในกรงทั้งหลาย เออ น้องเหมือนมารออาหารเลยอะแล้วเราต้องให้ยังไงอะ
เขาห้ามถ่ายรูปไปหายกูลงไปแล้วหนึ่ง
ทำไมอะได้ดิ <laughs> นี่ถ่ายวิดีโอเลยนะไม่ได้ถ่ายแค่รูป กินอยู่กินอยู่ โอ้ยบะเริ่ม เงยหน้ามาสู้กล้องสุดฤทธิ์ มีน้องซ่อนอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งค่ะ เขาก็รอว่าเราจะให้เขาไหม เงยหน้ามาสู้กล้องว่าไงยิ้มด้วย <laughs> โซนต่อไปเราจะพาพี่หมู ไปให้อาหารหมีหมา <laughs> เพราะว่าเราจบโซนหมีควายแล้ว น้องที่นี่ขนฟูทุกตัว
น้องเขา
เออพี่หมูไปหมีหมากันต่อค่ะไปค่ะ
น้องเขากดดันอยู่นะตรงนี้
ตรงนี้ค่อนข้างกดดัน <laughs> ฉันไปไหนฉันก็จะต้องเจอสัตว์นอกกรงแบบนี้เหรอ มัน นิดหนึ่ง อ่ะพี่หมูและอุปกรณ์เสริมของเขาค่ะ ในการป้อน <laughs> แล้วก็น้องนี่น้องนี่เปิดน้ำเองค่ะอย่างบันเทิงค่ะ ร้อนเหรอ อะไรคะใครกรี๊ด
มันร่วง มันร่วงแตงโมร่วง
อ่ะดูนะคะ พี่หมูค่ะ จะป้อนน้องค่ะ โอเคพี่หมูเหลือกี่ในตะกร้า
เหลืออีกสองอันพอแล้ว
โอเค ใจสู้หรือเปล่า <laughs> ตัวอยู่ไกลมากตัวอยู่ไกลมาก <laughs> เอื้อมสุดมือ
มึง มึงหรือกูใครสู้กว่ากัน
เอื้อมสุดมือ และนี่คือภารกิจให้อาหารหมีโดยพี่หมู ซึ่งตัวอยู่ไกลกงมากยื่นสุดมือมากกลัวมากแต่น้องอ่ะคือตัวใหญ่ไงแล้วพอมาใกล้ๆเราก็กลัวแต่น้องเขาก็ดูเรียบร้อยนะคะแบบไม่ไม่แบบ
พอ
คือถึงเขาจะฮึดฮัดฮึดฮัดแต่ว่าตอนให้อาหารเขาดูสงบนิ่งเนาะพี่หมูเนาะแต่เราก็ไม่เสี่ยงเราก็ใช้ไม้ดีกว่า
ใช่ ตอนเขานับจากไม้คือดี
ใช่ เริ่มร้อนค่ะไปค่ะเรา
เริ่มไม่ไหวละ
ค่ะ พี่หมูบอกว่าสบายใจกว่าสัตว์รวม เฮ้ยเขามาริมกรงไปดูไหม
ว้ายอยู่ในป่า
โอ้ยน้อง <laughs> น้องมาทักทาย มีตรงนั้นด้วย
อืมน้อง
เขาหลับ เขาหลับอยู่ในนี้ค่ะ พี่หมูบอกว่าที่นี่ดีกว่าสัตว์รวม คือคือสัตว์รวมมันน่าจะต้องมีแบบเหมือนหลายนิเวศใช่ไหมเดี๋ยวซาฮาราเดี๋ยวอะไรใช่ปะแต่ที่นี่คือหมีล้วนไง
อืม
ก็ก็จะได้รู้ไปเลยว่า หมีล้วน
จะเจอกับอะไร
แล้วคือสิ่งที่อยู่ในกรงสิ่งเดียวคือหมี เพราะว่ากวางและลิงถูกปล่อย <laughs> ไม่จำกัดสิทธิ์ค่ะจำกัดสิทธิ์เฉพาะหมีเท่านั้น
อื
<laughs> เออ
ม
สนุกสนาน บันเทิง พี่หมูชอบไหมล่ะที่เนี่ย
ชอบ
เออ
ร่มรื่นดี
จริงๆที่นี่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะพอได้
อืม
น้องสบตาเรา หมูกลัวหมีมากหมีก็คือสู้กล้อง ตอนนี้ดิฉันและพี่หมูเสร็จจากหมีแล้ว <laughs> กำลังจะเดินไปดูอ่างเก็บน้ำคนนิดนึงค่ะ ลมดีอยู่นะดูผมปิวนี้ใช้ได้ใช้ได้
อืม
เออ
บรรยากาศดีสบาย
ถ้าเราสู้แดดนิดนึงนะพี่หมูพี่ว่าเราก็ถ่ายได้ตรงเนี้ยเอาไหมล่ะ
ก็สู้เลย
<laughs> สู้ไหมล่ะ
สู้เลย
สู้ไหม
ไปเลย
โอ้โห
ต่อ
โอ้โหไก่ขัน
จบ
<laughs> อ่ะพี่หมู งามไหมคะที่นี่
อืม
ก็เลิศอยู่ เนาะเขียวขจีดีใช่ปะ
ชอบ ชอบสบายเย็น
โอเคค่ะวันนี้ประสบการณ์พาพี่หมูมาเจอหมีเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากตื่นเต้นแต่
ที่นี่ไม่ร้อนอย่างที่คิด เนาะก็ดีกว่าเย็นแล้วก็เราอุตส่าห์มาถึงชลบุรีเราจะต้องไปตามหาของกินเช่นข้าวหลาม <laughs> หลังจากที่เราได้ขนเอาอาหารสัตว์กับข้าวสารมาให้น้องหมีที่นี่แล้วนะคะใครที่ อยากทำบุญกับสัตว์ใหญ่ <laughs> นอกจากป้อนอาหารพวกเราแล้ว
มาได
<laughs> ก็เอาอาหารมาให้น้องหมีได้ค่ะเออก็มีเจ้าหน้าที่เขาจะแบบให้ตะกร้าอาหารไปป้อนหมีเป็นประสบการณ์ที่ใกล้ชิดหมีและตื่นเต้นดีค่ะ
้
โอเคอ่ะไปต่อค่ะพี่หมูไป แต่ไม่ร้อนนะวันนี้เนาะดูดิลมพัดผมปลิวอยู่
ไม่ร้อนสบาย
เออแล้ววิวข้างหลังนี้ก็สวยดีค่ะก็มาถ่ายกันได้อุ๊ยระวังถ่ายติดคนอื่นเขา <laughs> โอเคเจอกันเย้ พี่หมูกำลังให้ความสนใจกับพัดลมของดิฉัน เพราะว่ามาเที่ยวแบบนี้ต้องเอาพัดลมมาด้วยค่ะ เพื่อความ เพื่อความสะดวกของพวกเราแต่พัดลมดิฉันเสียงดังตะโกนมาก
เขาโวยวาย
<laughs> จริงๆแล้ว ที่นี่คือสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า ก็คือคล้ายกับที่เราไปเขาสนกับเขาประทับช้างที่ราชบุรีค่ะ
อ่า
คือสัตว์ป่าของกลางเหมือนกัน แต่เขาแบ่งเขาเรียกอะไร แบ่งชนิดสัตว์ที่นี่คือหมี ถ้าหมีที่เป็นสัตว์ป่าของกลางทั้งหมดทั้งมวลส่วนใหญ่จะมาลงที่นี่ค่ะ
อ
เออืแล้วก็ที่เขาสนที่พี่เคยพาไปก็คือจะมีตัวเงินตัวทองใช่ไหมพี่หมูที่แบบ
ม อืม
เยอะๆที่พี่บอกอ่ะที่เขาประทับช้างพี่ไม่แน่ใจว่ามีสัตว์อะไร specific ไหมแต่ว่าที่เราไปก็เจออูฐเจออะไรอยู่ แต่อูฐไม่ไม่ใช่ของกลางหรอกคิดว่านะเออแต่ว่าอย่างถ้าเป็นหมีสมมติว่าจับได้ที่สนามบินจับลูกหมีอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะก็จะ
อืม
ก็จะส่งมาที่นี่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมีหมีเยอะมากค่ะเป็นหมีไทยทั้งหมดแล้วก็
เอามาที่นี่ อืม
เวลาจะปรับพฤติกรรมให้หมีแบบ กลับเข้าป่าได้อะเอามาฝึกที่นี่ให้หาอาหารเองอะไรที่เขาปล่อยที่รั้วไฟฟ้าที่เราเห็นเมื่อกี้อ่ะก็คือเขาฝึกถ้าน้อง
อืม
คิดว่าอยู่ได้แล้วแบบกลับป่าได้เขาก็จะพาไปปล่อย ค่ะก็ประมาณนี้ที่นี่ก็
อืม
ก็คล้ายๆทุกที่ที่เราชอบไป <laughs> ตอนนี้คือไปไหนต่อหิวใช่ป่ะ
ตอนนี้หิวละ
<laughs> เราขึ้นรถมาแล้วค่ะ พี่หมูกำลังดูเส้นทางเพราะว่าอิงจะพาพี่หมูไปที่วิหารเซียนกันต่อคืออิงเคยมาแล้วแต่ว่าอิงจะพาไปจุดที่ให้อาหารปลาที่ที่น่าจะสนุกสำหรับพี่หมูเป็นความบันเทิงไหนๆก็พาพี่หมูมาใกล้ชิดสัตว์เข้าป่าเข้าดงเนาะก็จะพาไปให้สุดพี่หมูอยากเจอเซียน <laughs> ซึ่งดิฉันก็ไม่ทราบว่าเซียนจะลงมาหาเขาไหมเดี๋ยวรอชมไปค่ะไปพี่หมูขับรถค่ะสู้ๆค่ะดูแมพไปด้วยค่ะเลี้ยวเลี้ยวให้ถูกนะคะใจเย็นนะคะ
จริงต้องไปก่อน
ไปค่ะไปค่ะ <laughs> พี่หมูและถังอาหารปลาของเขาค่ะ เอาเอาป้ายคืนเขาค่ะเราไม่โยนให้ปลา
ไปต้องให้ด้วยนะ
<laughs> เอาป้ายคืนเขา ไป เดินไปค่ะทางนู้นค่ะ ไปค่ะพี่หมูค่ะเล็งเลยค่ะเอาตรงไหนคะ ซ้ายนี้ไหมเอาไหม ท่านี้ไหม
ซ้ายเมื่อเห็นมัน ลองดู
พี่หมูลองสาดตรงนี้สักหนึ่งแมตช์
ชี้สักตัวได้ปะ
น่าจะพอมาอยู่อ่ะ ใกล้ไปปะ <laughs> สีหน้าเราดูสิ้นหวังมาก
จริง
เราให้ปลาแล้วปลาไม่ไม่ค่อยกินเราสิ้นหวังมากนิดนึง ปลาน่าจะอิ่มเพราะวันนี้ก็วันอาทิตย์ แล้วก็ เย็นแล้วปลาน่าจะค่อนข้างอิ่ม สีหน้าจริงจังมากตอนนี้ค่ะ
จริง
อ่ะไปไกลๆค่ะลองดูค่ะ อืม เอออ่ะ สะบัดข้อมือแต่ระวังสร้อยข้อมือไปด้วยนะคะ <laughs> โอเค ว่าป้อนถึงปาก
เฮ้ยเอาใหม่พูดใหม่
เออ เทคนิคต้องใช้ข้อมือแต่เราอย่าเอาสร้อยไปกับเราด้วย <laughs> ย่อ มีความสุข ไปค่ะ เราเอากระแบงกระแบง <laughs> กระแป๋งไปคืนเขาขึ้นทางนี้ก็ได้ เออ ไป ไปค่ะ แล้วเราอาจจะไปดู อ่า Little Rodent กระต่ายกระรอกกระแตของเราต่อ ไปค่ะ ตรงโซนนี้นะคะพี่หมู เป็นโซนเหมือนสวนสัตว์เล็กๆมี
เออ
หนูแกสบี้ และไก่ใดๆ นกยูงไก่ฟ้า <laughs> เชิญชมค่ะ <laughs> พี่หมูดูตื่นเต้วกับนกเลิฟเบิร์ด
ของหมูมีบ้านสี่เหลี่ยมให้มันอยู่อย่างเงี้ยไม่ยอมอยู่
ไม่อยู่หรอก น่ารักจัง
แม่ลูกแก้ว
หนูแกสบี้ ตุ้ย ภารกิจของเราในวันนี้ที่เหลือก็คือซื้อข้าวหลาม เพราะว่าเราอยากกินข้าวหลาม เราต้องทำอย่างไร
โอ้ย
อืม พี่หมูก็บอกว่าหิวข้าวแล้ว
จริง
โอเคค่ะ ดิฉันและพี่หมูเริ่มหิวแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราก็น่าจะไปหาอะไรกินต่อ แต่วันนี้อยากจะปิดคลิปในนี้ก่อน คืออยากให้พี่หมูพูดถึงประสบการณ์การพา พี่หมูไปให้อาหารหมี เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีสนุกดีร่มรื่นแล้วก็เป็นอะไรอีกมุมหนึ่งที่
ใหม่ๆ
ใหม่ๆที่ไม่เคยทำ
อะไรใหม่ๆ <laughs> ก็ ก็ลองทำดูก่อน
ก็ได้ลองด
อาจจะดี เออ
ู
ก็ถ้าพี่หมูชอบวันหลังเราก็จะพามาอีก พี่หมูมีให้คะแนนให้ไหม สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงวันนี้ให้สักกี่คะแนนเต็มสิบให้
อืมเก้า
โอ้ยเก้าเลยเหรอ เข้าฟรีสินะ
รู้สึกดี <laughs> ชอบ
เข้าฟรีชอบ แล้วก็พี่หมูบอกว่ามันไม่หลากหลายสัตว์ ก็อาจจะทำให้เราโฟกัสได้ง่ายขึ้น พี่หมูไม่ค่อยกลัวไงถ้ามียี่ลงยีราฟอะไร
ใช อันนั้นน่ากลัวมาก
ใช่ไหมหลายอย่างพี่หมูจะกลัว ก็เดี๋ยววันหลังนะคะ อิงกับพี่หมูจะพาไปเที่ยวไหน ติดตามกันได้ที่ INKEY'S roaming นะคะ วันนี้เราไปหาข้าวกินก่อนแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ เย้ ขอบคุณพี่หมูด้วยนะคะ มาเที่ยวด้วยกันเย้
โอ้ ยขอบคุณครั
วันหลังมาด้วยกันใหม่ค่ะ
บ
บ๊ายบายค่ะ
จ้า